กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านนะคะรณิดาเพียรโคกกรวดวันนี้จะมาขอสวดคำอธิษฐานขอใช้หนี้เงินนะคะ เพราะว่ายังเป็นฆราวาสยังต้องใช้เงิน และยังมีหนี้อยู่นะคะ ก็เลยจะขอนำคำอธิษฐานขอใช้หนี้เงินในแบบของบ้านจิตทิพย์มาเผยแพร่นะคะ เพื่อนๆจะสวดตามด้วยไหมคะ หน้า 25 นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะสวดตามนะคะ
ใครหมดหนี้แล้วไม่ต้องสวดก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครยังมีหนี้อยู่นะคะหนี้บุญคุณกับพ่อแม่กับลูกก็ตามนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยช่วยเหลือตัวเองแล้วไม่มาเกาะเกี่ยวเราหรือทำให้เราไม่สบายใจนะคะ ตัวหนี้ตัวนี้หมายถึงหนี้ทุกระบบในสามโลกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้น้องตี้จะเป็นผู้แสดงนะคะ
ค่ะ
หน้าอะไรคะน้องตี้
หน้า 25 ค่ะ พร้อมนะคะ หน้า 25
นะ โอเคค่ะ
คำอธิษฐานการขอใช้หนี้เงิน พร้อมกันนะคะ สาธุ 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 10 นิ้วของลูกรณิดาเพียรโคกกรวด ขอตั้งจิตน้อมกราบคุณพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสี บรมธรรมบิดา น้อมกราบที่ฝ่าพระบาทของพระองค์ท่าน ขออนุญาตไหว้พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสังฆเจ้า พระอรหันตสาวก พระโพธิสัตว์ และพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม ลูกขอน้อมกราบอาราธนานัง เบิกบุญบารมีความดีที่เคยทำมาตั้งแต่อดีตชาติ ในการใช้หลักธรรมทุกบาททุกสตางค์ ขอให้จำนวนเงินที่ใช้หนี้ ขอเบิกเป็นบุญบารมี ความดีของเงินตัวนี้ ไปชดใช้หนี้เวรหนี้กรรม ที่เคยติดหนี้ยืมสิน และที่เคยไม่ได้ใช้เขา ในทุกๆชาติ จึงทำให้เกิดมีเจ้ากรรมนายเวรที่ยังเสียดายส่วนเงินที่เสียให้กับลูก ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อแม่ ที่เคยเอาเงินท่านมาเลี้ยงกายขันธ์ห้าก็ตาม ลูกขอเบิกบุญบารมี ความดีของเงินตัวนั้น ทั้งหมดที่ทำมา ตั้งแต่อดีตชาติ จวบจนในชาติปัจจุบันในวันนี้ ขอให้เงินจำนวนทั้งหมด โปรดเมตตา เบิกไปชดใช้ เจ้ากรรมนายเวรที่ลูกนั้นได้พลาดผิดทำให้เขาเสียดายเงิน และกลายเป็นความเกลียดชัง ตามจองเวรจนถึงทุกชาติ ขอให้การชดใช้หนี้สิน ด้วยเงินจำนวนนี้ ได้หมดไป ด้วยบุญบารมี ขององค์พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระอริยสังฆคุณ และขอเบิกบุญบารมี ความดีในทุกๆชาติ น้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แด่ทุกพระบาททุกพระองค์ ถวายแด่องค์พระพรหม พระสุรัสวดี พ่อพระศิวะ และคุณแม่พระอุมาเทวี พ่อพระนารายณ์ และคุณแม่พระลักษมี คุณพ่อขันธกุมาร และคุณพ่อพระพิฆเนศ คุณพ่อพระตรีมูรติ และคุณแม่คยาตรี คุณแม่พระธรณี คุณแม่พระรัศมี คุณแม่พระคงคา คุณแม่พระโพธิ์ศพ คุณแม่พระเพลิง คุณแม่พระพาย คุณแม่พระพิรุณ และบุญบารมี ความดีของหลวงพ่อร่วง หลวงพ่อคง พระอาจารย์ใหญ่ และบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกพระบาททุกพระองค์ ณ แดนทิพย์นิพพาน พระผู้เป็นใหญ่ในสามแดนโลกธาตุ องค์พ่อปู่สหบดีพรหม องค์ท่านปู่พญายมราช องค์ท่านปู่ท่านท้าวสักกะเทวราช องค์ท่านปู่ท่านท้าวเวสสุวรรณโน องค์นายนิรยบาล องค์ท่านท้าวจัตุโลกบาลทั้งสี่ องค์ท่านสิริพุทธอำมาตย์ องค์ท่านพญามัจจุราชทุกพระบาททุกพระองค์ องค์ท่านกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม องค์ท่านปู่ศาลหลักเมือง จังหวัดอุดรธานี องค์ท่านพุทธโพธิ์ทองของทวยเทพทั้งหลาย องค์ท่านปู่สารเทพารักษ์จังหวัดอุดรธานี ขอน้อมถวายบุญแด่ทุกพระบาททุกพระองค์ เพื่อเป็นการเข้าถึงบุญบารมีความดีของพระองค์ท่าน ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทุกพระบาททุกพระองค์ รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรของลูก ขอให้ได้รับบุญจากการที่ลูกนี้ส่งบุญ และบุญตัวนี้ ขอตัดสภาวะกรรมทุกอย่าง ขอให้ความโชคดีจงบังเกิด ขอให้การมีทรัพย์สินชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ลูกไม่ขอเกิดอีกแล้ว ขอให้ทรัพย์สินจงมาบรรจุในชาติปัจจุบัน ให้กับลูกเลยเถิด ขอให้ลูกนั้นได้มีที่อยู่อาศัย ให้หมดจากหนี้สินทุกอย่าง ขอให้มีบ้าน มีรถเป็นของตนเอง และขอให้การเป็นมนุษย์สมบัติที่ดี ให้มีปัจจัยเงินทองไม่ขาด และถ้าลูกนั้นมีเงิน หมดหนี้สินเมื่อไหร่ ลูกจะใช้ดูแลตัวเอง ให้อยู่ในศีลในธรรม แล้วลูกนั้นได้ดูแลครอบครัวให้ดี ดูแลบุตรสามีภรรยา ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา และลูกนั้นได้ดูแลผู้มีอุปการะคุณ และเงินส่วนที่เหลือที่มีมา ลูกจะขอทำบุญ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ขอพระพุทธานุภาพจงบังเกิด ขอพระธรรมานุภาพจงบังเกิด ขอพระอริยสังฆานุภาพจงบังเกิด ขอพระมหาเมตตาจากพระองค์ปฐมสูงส่งสูงสุด ขอชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เติมเต็มความสุขทุกอย่างที่มนุษย์สมบัติที่ดีของลูกด้วย ขอให้มีความร่ำรวย และขอให้มีโชคลาภวาสนา ขอให้ได้ช่วยเหลือคนต่อไป สาธุ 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 ก็ขอพระเมตตาขอพระบารมีจากคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เมตตาให้เหล่าลูกหลานได้มีเงินก้อนโตเข้ามาเพื่อปลดหนี้สินและเพื่อให้ได้เป็นชาติสุดท้ายเติมเต็มความสุขของเหล่าลูกหลานให้เป็นมนุษย์ชั้นเลิศประเสริฐทุกทางทุกๆท่านด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ
อนุโมทนามิ